สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูปุ้ยค่ะ วันนี้จะเป็นการสอบกลางภาคแล้วนะคะเด็กๆ สอบกลางภาคของเทอมที่หนึ่งนั่นเองนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูก็จะมีโจทย์ตัวอย่างของข้อสอบมาให้เด็กๆได้ดูกันนะคะสำหรับข้อสอบของเราจะมีทั้งหมด สามสิบ ข้อค่ะเด็กๆ ข้อละหนึ่งคะแนนนะคะเด็กๆ ดังนั้นคุณครูขอให้เด็กๆตั้งใจทำข้อสอบให้ดีๆนะคะ เพื่อที่จะได้คะแนนเต็มกันทุกคนเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีข้อสอบมา เป็นตัวอย่างให้เด็กๆ สี่ ข้อด้วยกันนะคะ เราจะมาดูข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่งกับข้อที่สองเราจะใช้มือหลักหน่วยค่ะเด็กๆ มือหลักหน่วยคือมือด้านขวานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่สามแล้วก็ข้อที่สี่ค่ะเด็กๆ จะเป็นมือด้านซ้ายซึ่งเป็นมือหลักสิบนั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูโจทย์ข้อที่หนึ่งกันเลยค่ะเด็กๆ พร้อมนะคะ ถ้าพร้อมตั้งมือขึ้นมาพร้อมครูปุ้ยเลยค่ะ เซตศูนย์ ปั้ง สอง ชูสองขึ้นมาค่ะ ต่อไปบวกห้า ชูห้าขึ้นมาค่ะ บวกหนึ่ง บวกหนึ่ง เรามาตรวจคำตอบพร้อมกันค่ะเด็กๆ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า คำตอบข้อนี้ได้เท่ากับ เก้า นั่นเองค่ะ เมื่อเด็กๆได้คำตอบแล้วก็เขียนตัวเลขลงไปในช่องคำตอบ เขียนตัวเลขให้ชัดเจนนะคะ เพื่อให้คุณครูตรวจได้ง่ายนะคะ มาดูโจทย์ข้อต่อไปค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งมือขึ้นมาค่ะ เส้นศูนย์ ปั้ง สาม นับขึ้นมาค่ะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปลบสอง นับจากฝั่งนิ้วก้อยค่ะ หนึ่ง สอง บวกห้า บวกหนึ่ง เรามาตรวจคำตอบพร้อมกันค่ะ ห้า หก เจ็ด ข้อนี้ได้คำตอบเท่ากับ เจ็ด เด็กๆก็เขียนลงไปค่ะ ต่อไป มาดูอันนี้จะเป็นตัวเลขในหลักสิบนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเด็กๆตั้งมือขึ้นมาเลยค่ะ เซตศูนย์ ปั้ง สามสิบ ชูขึ้นมาค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ต่อไปลบยี่สิบนะลงไปค่ะ สิบ ยี่สิบ แล้วก็บวกสิบค่ะ บวกอีกห้าสิบค่ะ นับพร้อมกันค่ะ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ คำตอบข้อนี้ก็คือ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ เด็กๆอย่าลืมเติมเลขศูนย์นะคะ ตัวเลขหลักสิบของเราจะมีเลขศูนย์ด้วยนะคะ มาดูโจทย์ส่งท้ายของเราในวันนี้ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วตั้งมือขึ้นมาค่ะ เซตศูนย์ ปั้ง ห้าสิบ ชูห้าสิบขึ้นมา บวกยี่สิบนับขึ้นมาค่ะสิบ ยี่สิบ บวกอีกยี่สิบค่ะนับขึ้นมาสิบ ยี่สิบต่อไปลบสามสิบค่ะเด็กๆลบจากฝั่งนิ้วก้อยสิบ ยี่สิบ สามสิบข้อนี้ได้คำตอบเท่าไหร่คะ หกสิบนั่นเองค่ะเด็กๆก็เขียนลงไปค่ะ อย่าลืมเติมเลขศูนย์นะคะ เด็กๆคะสำหรับโจทย์ตัวอย่างของเราก็มีทั้งหมดเพียงเท่านี้นะคะฝากเด็กๆฝึกทบทวนด้วยนะคะแล้วก็ขอให้เด็กๆทุกคนโชคดีในการสอบวันนี้นะคะคุณปุ้ยต้องลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ